เท้าลุกลุกพาข่อยไปหนีจะข้าวเนี่ย
ไปหยัง
มีโสเราไปเก็บเห็ดข่อยเห็นรถไทยลงได้เห็ดบักหลายเพิ่นบอกว่าผู้ใดอยากมาเอาไปแกงเด้อจ้าว่าซั่น
โตสิเปียวนี่นะ
แมน
เปียวจังไดเพิ่นมาสิให้
เอ้าเจ้าก็เลยเนาะคนเฮาใหญ่แล้วนะเพิ่นก็คันไปหาไปฮอดเพิ่นก็สิให้กินอยู่ตัวจักเล็กจักน้อยคือเจ้าบ่อยาก
ก็อยากอยู่นั่นล่ะเพิ่นโพสต์ลงซื่อๆสิเปียวจังไดเนาะ
คนใหญ่แล้วเนาะเว้าแล้วมันบ่คืนคำดอกเขาคันเราบ่อยากคนกินเราสิวางสั่นเฮ็ดหยังเพิ่นได้ตั้งบักเป็นตาเด้ลูกๆ
โอ้ยไปก็ไป
มันสิเบิดก่อน เจ้าบ่อยากติโดนี่
อยากอยู่นั่นล่ะนี่ไป
อืมข่อยสิเป็นผู้เว้าดอกหน้าไปฮอดดอกเฮ็ดสัวแจงไปน้อยเฮ็ดนี่
บ่
ไปเฮ็ดจังไดมางามสิยายเฮ้ยมาเบิ่งมาเบิ่ง
เฮ้ยงามแล้วเนาะ
ข่อยเห็นเจะท้ายลงเฟซว่าผู้ใดอยากมาเอาไปแกงเด้อจ้าพะนะข่อยอยากอยู่ไหมยาย
เอ้า เว้าเล่นซื่อๆแหม
เอาเว้าดินจังไหนคนใหญ่แล้วอย่าไปหาเว้าดินจังซั่นี
อ เว้าเล่นซื่อๆบ่ได้เว้าอีหลี
เว้าดินบ่ได้เด้ยายใหญ่แล้วอัน อันนี้ก็เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บเฮ็ดอันนี้แกงแซ่บ
จังว่าเพิงเขาแม่นบ่ยาย
เพิ่งนกยุง
เพิงนกยุงติ
แม่น
โอ้ยดอกใหญ่เนาะแกงเด้อยายแกง แกงเราข่อยสิมาข่อยขอตักเอาจักอันเด้อยาย
เฮ้ยเว้าเล่นซื่อๆแหมมันสิบ่อิ่ม
เอาเจ้าเว้าเฮ็ดหยังคันเจ้าบ่โพดลงจังซั่นข่อยก็บ่อยากเด้ยาย เจ้าโพดลงข่อยจังเห็นข่อยก็ได้อยาก
อื ม พูดเล่นซื่อๆบ่ได้เว้าอีหลี
เอามันบ่ได้เด้ข่อยบ่ให้ข่อยกินบ่ได้เด้คันข่อยอยากกินคักๆนี่คันข่อยบ่ได้กินนี่ไปให้รถได้ยาย
โอ้ยสั่งว่าแท้
หลายปานนี้เจ้ากินบ่เบิดดอก กินน้ำกันมีหยังก็กินน้ำกัน
เนาะข้อยก็ไปเก็บยากข้อยก็ถ้ากินหลายคาบตัวเนาะ
เจ้าสิแกงยามใดนี่
แกงยามคนนอนหลับ
แกงยามใดข่อยก็สิตากินยามนั่นล่ะ
ยังสิวนกินน้ำอยู่คนหนึ่งเก็บยาก
ความผิดอยู่น้ำเจ้าดิยายคันเจ้าบ่โพดลงนี่ข่อยก็บ่อยากเด้ ถ้าข่อยบ่เห็น อันนี้ข่อยเห็นข่อยเลยอยากเด้
บัดรุ่นบ่โพดลงดอก คนอยากกินน้ำ
ยายคันจะแจงให้เราจะโทษข่อยได้เด้อจะแจงแล้วเด้อปานใดข่อยก็สิถ่ายกินละมื้อนี้ข่อยอยากแห้งปานนี้
โอ้ยโพดอีเหลนก็สิมากินอีหลีเนาะ
โอ้ยเจ้าเว้าอีเหลนแต่ว่าข่อยคิดอีหลีบ่รู้นะเที่ยเจ้าไปเจ็บอีกเจ้าโพสต์บอกข่อยได้เด้อ
บ่บ่เศร้าโพดแล้ว
เอาเถอะเจ้ากินข้าวกับหยังเถอะ
ก็แจงเฮ็ดแล้วเนาะ
เอาเจ้าได้กินอีหลีติ
มันกินอีหลีเหรอเนาะเพราะว่าคนอยาก
อืม
เป็นไดเจ้าบ่เสียข่อยบ่ได้กินหลายก็ได้กินน้อยคันว่าแตะคนไปฮอดไปถึงกัน
โอ้
อยากอายคือ